อืม ยายบนยาง ยางนำทางมาตนา บักท่านน้อย บักท่านน้ำทงหน้าพี่น้อง มันขางทางมึงดู เกินบักท่านขี่กระต่ายเนาะ แบบนี้เนาะ ก็เจ้าเอิ้นบักท่านขี่กระต่าย โอ้โอ้แต่ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมหนาวลมแรง ยางถารถ หน่อยมันโอกากจากอยู่ สมสมหวานหวาน ผัดบาดน้อยนึง ทงหน้าหนาแรงอาจจะเป็นทั้งซี่หรอพี่น้อง ต้นบักท่านน้ำทาง ทางมา ทางมาหน้าพวกเยอะบน เดี๋ยวปลาเขาไปไว้ เอาปลาเขาไปไว้แล้วกัน ให้เขาเอาอีตุกใส่สูบขึ้นบ้าน หวานเจ้า สมสมหวานหวาน ทานหน่อย ทั้งหน่อยกี่กระต่าย ลมแห้งแห้ง
ปลาเจ้าจากของนี่ว่าได้ปลางั้น
ฮะ
ปลางั้น
ไปไปบ่ล่ะ
ฮะ
เฮ้ย
จิสาดใส่เจ้า
จ้ะ อู้ไม่ได้เครื่องปีกาย
ปีกายอย่างปีกายเนี่ยพ่อฉีดโต
อืมกายได้หลายโตใหญ่
แต่ว่าพ่อ ปีพูนปีกายแม่มาอยู่เนี่ยเฮามาสูบกันเองนั่นน่ะ
เพียงกูสิบ่อยู่บุ๋มปีกายกูก็อยู่นี่ล่ะ
ที่ไปยืมสูบคนมาอีกนั่นเด้
มีการเรียกถึงเลยเขาเด็ก
เออแม่บ่อยู่
อยู่
ที่เฮาเฮ็ดกับบักอ้อมน่ะ
แม่อยู่
เด้ ปีกายนี่บ่ได้
กูสิหนีไปไสกูก็อยู่สุปี
แต่มันเจ็บปลาบ่อยู่
เออ
ถุงหน้ายายซานเข้าบ้านละมั้งนี่ น้าพวกยายซาน แม่นสมพ่อพญายนวลแล้วอ่อน เสียดลงเฟียงต่ออีกละแม่ นี่ปลาสั่งนี่เขาก็หลายหลายได้นี่ แสดงว่าอีสานเข้าบ้านแล้ว
อยากเลี้ยงเลยเนาะ
โอ้ยไม่ใช่อันนั้นบอกมัน
ไปอัดของเถากีด
เออ เออ
เอาของเถาจ้อยบ่ได้อะ จ้อยเสียม
เบิ่งเลย หัว ตาดูเบิ่งกัน
ไปยอได้หลายอยู่
แต่ตะกร้าสุดท้ายเพิ่นบ่ให้เฮาเกตเนาะ
เออ
จับมาเลยเนี่ย
โอ้ยปลาดุกตัวปลาคอตัวบางใหญ่ของเอียน
แม่
โอ้ยปันงุ้มปันงุ้มน้ำเนาะปันงุ้มปลาในน้ำเนาะบอกว่าเอาแนวส่วนเอาก็บ่ส่วนโอ้ย
นอน
โอ้ยกินมาห่อนมันก็สิกินยากินหยังนอนส่วนตัวอันนี้ปลาดุกพี่น้อง นี่เป็นปลาดุก
เอาอีกตัวหนึ่งกับพ่อคือนี่ไงจ๋า
เอาถอดวะถอดอยู่มั้ง
อืมสามสี่โลนี่ละประมาณสี่โลห้าโลหรือบ่เกินนั่นดอก
เอาไว้เห็นหม่ำเขา
ปลาคอใหญ่หน่อยนี่จ๋าตัวหนึ่งพอไป
ไว้เห็นหม่ำ
อืม
กระดูก
ไปมาเนี่ย อันนี้ก็ไปแบ่งกันหมูตัวใหญ่อ่ะ
แม่นไปแบ่งกัน
เดี๋ยวนั่นก็ปิดไว้บ้านี่
อันนี้ถ้ากินปีใหม่ให้ให้
สามบ้าน
เออ
หัวหน้า
ถ้ากินกันนี้
เอาเทใส่ในถังนั่นละ เราไปหอดจังเขาไปจกออกเอา
ต้องไปขาดอีกทีมั้ง
เออ
ครับใส่
ไปคัดใส่ออก
อาบเลยดีนะ
กูได้เสียวเท่าใดกะ
บอกไป มาแล้ว
เอาหนูยังไม่ได้หนู เดี๋ยวหนูไปล้างให้
ปลาเข็ง
ไปเอาของ
ปลาคอ ปลาช่อนนาเขาจะเอาไปขายพี่น้อง <coughs> ผ่าหยังล่ะ
ไอ้ถุงอ่อนนี่นี่นี่
เพียบ่ท่านได้ล่างเลยเพียสายผ่าเขาอ่ะ บ่ท่านได้ล่างแล้วนี่สายสูบอ่ะสายผ่าสูบอ่ะ อันนี้แม่มันสิบ่เน่าก้อนสติเนี่ย
หอยอ่ะ
ปลา ปลาขาวใหญ่ตาบาวไปขายโลดว่าซั่น
เออเจียนเลย
เออตัวบางไงเองเป่งป้างมันก็บ่ทันเน่าเด้มันหัวก็ตายนี่ ปิ้งโพกเกลือ
เอาไปก้อยแล้ว
เดี๋ยวเขาคุ
เออ
<coughs> มันบ่เป็นตะก้อยหรอกมันเป็นปลาขาวตะเพียนมันถ้าเป็นปลาขาวหางแดงนั่นนั่นอยู่
เสียไปก้อยแล้ว
นี่ก้อยไปตัวนึง
โอ้ย ไปซิวใสนั่น จะไปหาเออนั่นบัก มดแดงบ้านอีสาน มดแดงบ้านอีสานเนี่ย
ปลาขาวดิ
เราสิก้อยปลาซิวอื้อตาแล้วว่ากูสิก้อยปลาซิวอยู่
ไปซื้อตัวยังไงละ
อีหว่ามันก็ได้หลายหลายตัวปลาซิว โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งมันล้างบักหอยให้ก็ได้
เอาไปอ้อมมานี่แม่
บ่บ่เอาไปโลด
เอาอ้อมไปหน่อย เออปลากระแยงนั่นเลยคือ
ฮะ
ปลากระแยงเลยหลายเตี๋ยวเลยเออ
ปลากระแยงได้สี่ห้าตัวหนึ่งอยู่ในกระ
เห็นบ่
<coughs> อยู่ในสิ่งน่ะ ตอนเฮ็ดอยู่กับปลา อันนั้นน่ะ ปลากระแยงกับปลา สลิด ปลาหอยพี่น้อง
ฟ้าอยู่ราคาหรือเปล่า
อันนี้มันล้างบ่ดีเอาไปล้างไม้เอาเด้อนี่
เดี๋ยวไปไปฮอนไหม
เออไปห้อนไม้เอาอี อ๋อมันล้างให้ ล้างไปตามขยืมมันแหละ ดีตัวงอ
เดี๋ยวราคามั้ง
ดีตัวงอมาเก็บสวย เออ มันก็ได้หลายเติบอยู่ปลาขี้เก่าก็ได้
ขนาดมันปลาขึ้นหัวแม่
กัน
ไม่ยังคอไหม
เอาเถาเชดมาไปฮะเนี่ย
ฮะ
เถาเชดมายัง
จับแล้ว